พอไอ้ฮุนเซนมันบอกว่าไม่เอาคาสิโน ไอ้พวกนี้ก็ก่อม็อบออกมาต้านเลย นะคะ แล้วพอพวกมันเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่กับรัฐบาลพอไปอยู่ด้วยกัน นะ ก็ไปเอาม็อบแล้วก็ขึ้นเวทีออกมาไล่รัฐบาลช่วยกัน แล้วพอมันบอกว่าไม่เอานายก ม็อบก็ออกมาต้านนายก พอมันบอกว่าไม่เอา เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ พวกมันก็ออกมาต้านวันนี้ถึงขนาดที่จะยื่นสภานู่นนี่นั่น ตกลงม็อบพวกนี้เป็นม็อบของใครฮะ เห็นไหมคะ อันนี้คือดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า คนที่จะออกมาวันนี้ นะคะ ถ้ามีการทำม็อบขึ้นอีกวรงค์พูดแล้วนะคะว่าถ้าอุ๊งอิ๊งรอดนะคะจะมาจะพามวลชนนะคะไปกดดันศาลก็คือพูดง่ายๆว่าประกาศเปล่าๆว่าจะไล่ศาล นะคะ ส่วนไอ้พวกหลอมรวมพวกนี้นะคะที่ไหลไปรวมกันเป็นก๊กๆเหล่าๆพวกนี้ ก็บอกว่าถ้าอุ๊งอิ๊งรอดนะคะก็จะนำคนออกมาแล้วยกระดับในการชุมนุม นะส่วนพรรคการเมืองอย่างสีน้ำเงินนะคะโฆษกพรรคออกมาพูดแล้วว่า ถ้าอุ๊งอิ๊งรอดหรือแพทองธารรอดนะคะก็ดำเนินการต่อไปในการยื่นศาลในการยื่นสภานู่นนี่นั่นเห็นไหมคะไม่จบ ในขณะที่มึงบอกว่าให้ทุกคนนะคะเคารพในคำตัดสินของศาล ในขณะที่มึงบอกว่าศาลที่เคารพเนี่ยนะพอศาลตัดสินไม่ได้ดั่งใจมึงกูไม่เห็นมึงเคารพเขาเลย พวกมึงก็กำลังที่จะก่อม็อบพวกมึงก็กำลังที่จะแบบนะคะพยายามทำให้คนเนี่ยออกมากันเยอะๆ เพื่อที่จะมากดดันให้แพทองธารต้องลาออก ในขณะที่ดิฉันถามว่าถ้าแพทองธารลาออกมึงได้อะไรกันเหรอ นะคะ พูดง่ายๆเอาเอาตรงๆนะคะ ลองเห็นไหมฮะ พอไอ้ฮุนเซนมันบอกว่าไม่เอาคาสิโน ไอ้พวกนี้ก็ก่อม็อบออกมาต้านเลย นะคะ แล้วพอพวกมันเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่กับรัฐบาลพอไปอยู่ด้วยกัน นะคะ ก็ไปเอาม็อบแล้วก็ขึ้นเวทีออกมาไล่รัฐบาลช่วยกัน แล้วพอมันบอกว่าไม่เอานายก ม็อบก็ออกมาต้านนายก พอมันบอกว่าไม่เอา เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ พวกมันก็ออกมาต้านวันนี้ถึงขนาดที่จะยื่นสภานู่นนี่นั่น ตกลงม็อบพวกนี้เป็นม็อบของใครฮะ ตกลงพวกมึงทำม็อบให้ฮุนเซนเหรอ แล้วถ้าสมมติมึงล้มรัฐบาลสำเร็จ นะแล้วมึงทำให้แพทองธารเนี่ยนะจะต้องหลุดออกจากเก้าอี้นายก ก็คือพวกมึงได้ประโยชน์ถูกต้องไหม เพราะเวลาเขาจะหาเหตุเขาก็ต้องดูแรงจูงใจและผู้ที่ได้ประโยชน์จากการกระทำนั้นๆซึ่งพวกมึงเข้าข่ายหมดเลยอ่ะ จะให้คิดยังไง นะคะ ไอการที่ในที่สุดนะคะที่ที่พูดออกมาทั้งหมดไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไงฉันก็บอกแล้วว่าเราก็เคารพ แต่มึงก็อย่าหวังนะคะว่าเขาจะเตะหมูเข้าปากหมา วันนี้ถ้านายกนะคะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ศาลสั่งว่าผิด ทางพรรคเพื่อไทยก็ยังคงเสนอชัยเกษมนิติสิริขึ้นมายังไงเนี่ยนะคะก็ ส้มก็ไม่ไปหล่นใส่มือมึงค่ะไม่ต้องมาอ้าปากรอ นะคะ ตัวของพรรคเพื่อไทยเองวันนี้นะคะต่อให้แพทองธารจะอยู่หรือไม่อยู่พรรคเพื่อไทยก็ยังคงเป็นรัฐบาลเหมือนเดิม เออ ทีนี้สังเกตไหมคะว่าสองสามวันมานี้แทบไม่มีใครพูดถึงเรื่องของหัวสวเลย นะคะถ้าสมมติว่ากรณีของแพทองธารหรือกรณีของทักษิณหรือแม้จะเป็นกรณีของท่านภูมิธรรม พวกมึงก็พูดบอกว่ามีดีลลับดีลนู่นดีลนี่คืออยากจะรู้ว่าถ้ามันเป็นดีลลับแล้วมึงรู้ได้ยังไง ถ้ามันลับขนาดนั้นนะฮะมันไปเข้าหูมึงตอนไหน นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะบอกว่าทักษิณ เป็นอภิสิทธิชน นะฮะแพทองธารกับทักษิณเนี่ยรอดทุกคดีอย่างนั้นมึงออกมาไล่เข้าหาพ่อมึงเหรอคะเขาก็รอดทุกคดีอยู่แล้วมึงจะออกมาทำไมให้มันเกะกะ แล้วก็บอกว่านี่เป็นดีลลับถ้ามันเป็นดีลลับจริงๆเนี่ยมันไม่ไปถึงหูหูมึงหรอกนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าดีลลับนั้นเนี่ยนะคะคนที่คนที่เป็นดีลลับกับทักษิณเนี่ย เขายิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยพวกมึงไม่กลัวบ้างเหรอว่ามึงจะเหวอเนี่ยที่ออกมาเนี่ย นะคะ ฝ่ายค้านตั้งใจแต่จะเล่นงาน ทางรัฐบาลแล้วก็เล่นงานพรรคเพื่อไทยแล้วก็เล่นงานแพทองธาร นะคะวันนี้ขนาดบอกว่าถ้าศาล นะคะคือถ้าศาลตัดสินว่ารอดเนี่ย มันก็จะทำเรื่องยื่นนะคะในการที่จะแบบเอาผิดให้ได้อะจะยื่นอีก นะคะ ในขณะเดียวกันที่ฉันถามว่าฝ่ายค้านคะ มึงจะถามเรื่องเขากระโดงและหัวสวกี่โมง นะคะทั้งเขากระโดงแล้วก็หัวสวเนี่ยพวกมึงเนี่ยนะคะจะเข้ามาดูกี่โมง มึงไม่อยากรู้บ้างเหรอคะว่าไอ้คนที่มันฮุบที่ดินหลวงเนี่ย นะคะมันไปถึงไหนกันแล้วมึงไม่อยากรู้เหรอคะว่าเรื่องของหัวสวเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วไอ้พวกพรรคฝ่ายค้านทั้งหลาย นะคะ เดี๋ยวค่อยดูค่ะดิฉันจะบอกเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่ที่เห็น นะคะเขากำลังจะมีการดูกันอีก เดี๋ยวจะมีอีกหลายคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่ติ่งเนี่ยนะจะมานั่งรู้นะคะว่าเขาจะสร้างคาสิโนเขาจะไปเอาทุนมาจากไหนนะคะทักษิณไปตกลงจะเอาบ่อน้ำมันนู่นนี่นั่นใต้ทะเลมาร่วมกัน ทักษิณจะตกลงกับฮุนเซนจะยกแผ่นดินตรงนั้นตรงนี้ให้กับเขมรเนี่ยนะคะอยากถามว่าถ้ารู้ขนาดนั้นแล้วรู้เรื่องการกัดกักตุนหรือปั่นราคาถุงมือยางและหน้ากากอนามัยสมัยโควิดไหม ชาวบ้านเขายังไม่ลืม นะคะแล้วยังมีรัฐมนตรีบางคนที่บอกว่าไข้ โควิดมันก็แค่ไข้หวัดเท่านั้นเอง นี่มันเป็นพวกเดียวกันกับมึงไหม นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบวันนี้มีคนพูดหลายคนนะคะว่าเพื่อไทยเนี่ยรับรองตอนนี้ขาลงนู่นนี่นั่น นะคะดิฉันบอกว่าเพื่อไทยอาจจะขาลงแต่ถ้าพวกมึงขาขึ้นก็คือเอาขึ้นไปก่ายหน้าผากแหละค่ะไม่มีทางขึ้นไปได้นะด้วยตัวเลขของคนที่เลือกมึงแน่นอน นะคะวันนี้ดิฉันบอกว่ามึงยังจำกันได้ไหมคะ ตอนที่มันมีกองทุนหมู่บ้าน นะตอนนั้นก็บอกว่าโอ้โหกองทุนหมู่บ้านลงไปเนี่ยเดี๋ยวประชาชนเขาจะเอาไปซื้อมือถือเดี๋ยวมันก็เอาไปกินเหล้าเดี๋ยวมันก็เอาไปเอาซื้อไปไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ นะคะแจกเงินไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนู่นนี่นั่นทั้งๆที่จริงจริงๆแล้วที่ฉันบอกว่าคนเขามี ในทุกๆประเทศนะคะเวลาที่เขามีปัญหาวิกฤตหรือเขามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะคะรัฐบาลก็จะแจกอย่างนี้แหละค่ะไปดูแล้วค่ะสองสามวันมานี้ก็มีหลายหลายประเทศที่เขาแจกเงินตรงนี้เพื่อให้ ประชาชนเนี่ยเอาไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ ในมือประชาชนไม่มีเงินก็ต้องเอามือเอาเงินเนี่ยนะคะใส่มือประชาชนเพื่อให้ประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้เกิดเป็นภาษีขึ้นมานะคะพอมีการใช้จ่าย นะคะก็คือพอแจกเงินให้กับประชาชนประชาชนเอาไปใช้จ่ายผู้ประกอบการก็มีรายได้นะคะแล้วก็นำมาซึ่งภาษีซึ่งรัฐก็จะนำมานะสำหรับการที่จะมาใช้จ่ายในการบริหารประเทศ ดังนั้นกองทุนหมู่บ้านเนี่ยทำเนี่ยนะไม่ใช่ไปให้กองทุนหมู่บ้านแล้วก็ให้หมู่บ้าน การทำกองทุนหมู่บ้านเพื่อให้หมู่บ้านนั้นเข้มแข็งมีเศรษฐกิจของเขาเองไม่ต้องนะคะดิ้นรนเข้ามาหางานทำในกรุงเทพให้แออัด แต่ไอ้พวกนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปซื้อมือถือเดี๋ยวจะออกรถมอเตอร์ไซค์ นะคะพวกเนี้ยมันไม่เคยมีพอได้เงินมามันก็ใช้ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวก็ไปกินเหล้าเดี๋ยวก็ไปซื้อหวย พอพอถึงสามสิบบาทก็บอกว่าสามสิบบาทแม่งตายหาทุกโรคไม่เชื่อดูสิ แต่ปรากฏว่าที่ตายทุกโรคคือพวกมึงอะค่ะ สามสิบบาทยังอยู่มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ในขณะที่พ่อทำสามสิบบาทรักษาทุกโรค ลูกสาวมาทำสามสิบบาทรักษาทุกที่ นะคะส่วนโอท็อปเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าดูมันตั้งชื่อดิ ดูเจตนามันดิ มันตั้งชื่อโอท็อปเนี่ยนะคะ เท่ากับวันทักษิณนะคะวันพจมาน ดูมัน ก็คือ O นะคะ T เนี่ยก็คือหมายถึงทักษิณ O P ก็หมายถึงพจมานดูมัน การทำ โอท็อปเนี่ยก็คือมันเพื่อให้คนจำได้ว่าคือนี่ของทักษิณและของพจมาน พอมาถึงรถเมล์ฟรีค่ะ ทำรถเมล์ฟรีเนี่ยนะคะเดี๋ยวคนรวยจะมาแอบขึ้น ทำรถไฟความเร็วสูงนะคะไม่ได้ค่ะลูกรังยังไม่หมดเดี๋ยวเอามาขนผักขาย ตอนนี้เราทำรถไฟฟ้ายี่สิบบาทนะคะตอนนี้เขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะว่ากฎหมายบางอย่างมันยังไม่เสร็จยังไงก็ได้ใช้แน่นอนแต่ต้องขอโทษประชาชนที่จะต้องเลื่อนออกไป รถไฟฟ้ายี่สิบบาทนะคะในกทมเนี่ยนะถูกพวกนี้บูลลี่บอกว่าจะทำให้คนจนๆตัวเหม็นเหงื่อนะขึ้นไปปะปนอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วพวกนี้พอค่าโดยสารถูก ก็จะขึ้นเอ่อพูดง่ายว่าขึ้น ขึ้นรถไฟฟ้านะคะเพื่อที่จะแบบว่าเที่ยวอ่ะ เออมึงคิดกันได้ยังไงอ่ะพวกมึงอ่ะพ่อแม่มึงเอาอะไรให้กินอ่ะ นะคะ ส่วนเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตก็บอกว่าไม่มีประโยชน์ ภาษีกู เดี๋ยวภาษีจะหายวับไปกับตาเดี๋ยวจะเอาเงินไปซื้อบ้านแสนสิริไอ้พวกเนี้ยพอมันได้ตังค์นะมันก็จะไปซื้อของ ที่เป็นเอ่อของในกลุ่มในเครือซึ่งกูถามจริงๆแต่ค่ะบ้านแสนสิริราคาเท่าไหร่ นะคะส่วนบ้านเพื่อประชาชนนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูสิ ที่ทำบ้านเพื่อประชาชนเนี่ยเดี๋ยวเงินจะไหลเข้ากระเป๋าไอ้กลุ่มที่มันทำอหังสาอย่างเอ่ออะไรนะ S S S C S หรือแสนสิริของท่านเศรษฐา เห็นไหมฮะ ส่วนรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอยากจะจ่ายเต็มแหละแต่อีพวกสลัมจะได้ไม่ต้องมาขึ้นไม่อยากหายใจร่วมอากาศ เพราะว่าพอรถไฟฟ้าถูกๆเดี๋ยวคนจนๆจะมาขึ้น นะเดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำยี่สิบบาทขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นไปขึ้นมาสนุกสะดวกสนานสนุกสนานติดแอร์ Entertainment Complex ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปมอมเมาเยาวชนเป็นที่ฟอกเงินสีเทาไม่เอาคาสิโน ดิฉันบอกเลยค่ะบอกว่ามึงไม่ได้ไม่เอาคาสิโนหรอกค่ะมึงไม่เอาห่าอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าจะเกลียดชินวัตรจะเกลียดเพื่อไทยก็เกลียดไปค่ะ แต่มึงจะมาเกลียดและถ่วงความเจริญของคนอื่นเขาไม่ได้ นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยนะเรื่องของแลนด์บริดจ์เงียบๆไปเนี่ยตอนนี้นะคะมีคนที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนถ้าโครงการนี้สำเร็จเม็ดเงินมหาศาลก็จะเข้ามาในประเทศ นะคะ หนักบ่าแทนว่าเจ๊มาหนักมาหนักแทนทำไม หนักหัวมึงเหรอ <laughs> นะ ไม่ต้องมาหนักแทนหรอกนะคะเพราะว่ายังไงถ้าเกิดว่าแบกเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อยหรือว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็มีสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะจ๊ะ แล้วเสือกทำไมไม่ทราบ <laughs> นะ อ่ะ